สวัสดีครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเมนูตอนเย็นของเราครับ นี่ปึ๊บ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 ทำอะไรอยู่คะ
รอไก่จ้ะ
หืม
รอไก่
ทอดไก่
ใช่ทอดไก่
ไก่ทอดไก่
วันนี้เรามีทอดไก่
ทอดไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอดนี่ไง
เอาตอนนี้กำลังทอดไก่ไง
ดูดิปึ๊บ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 นี่ เราจะทอดไก่ไปกินกับตำบักถั่ว
ข้าวเหนีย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 ว
เราจะทอดไก่ไปกินกับตำบักถั่วตำบักถั่วกับข้าวเหนียวเดือดโมโหโมโหโมโห
เดือดนะเดือดนะ
สุดยอด
แล้วแซ่บแน่นอน
ฮะ
กลิ่นมาแล้วแซ่บแน่นอน
ใช่ไหมเนี่ยต้องมายืนเนี่ยมันถึงจะชัดนี่อย่างเงี้ยเนี่ยชัดเนี่ยชัด
แต่กระทะอยู่นู่นนะ
ฮะไหนเอาข้าวเหนียวมาหน่อยกระติบข้าวเหนียวมาหน่อยนู่นกระติบข้าวเหนียวอยู่นู่นนี่กระติบข้าวเหนียว
กระทะอยู่นู่น นี่
ในลำกระติบข้าวเหนียวลำกระติบข้าวเหนียวให้ดูหน่อย
แต่ไม่มีข้าวเหนียว จ้าเอ๋ไม่มีข้าวเหนียว
ลำกระติบข้าวเหนียวให้ดูหน่อย
ข้าวเหนียวอยู่นู่น ทำยังไงอะ
ลำกระติบข้าวเหนียว
ทำแบบปิดเปิดปิดเปิด
<laughs> ใช่แล้ว
แต่ไม่มี
นี่เรามีหมดเลยนะเรามีหมดเลยนะมีหวด
ใช่
ใช่ไหมหวดเนี่ยนี่สวยๆเลยเนี่ยนี่ให้ดูครับไว้นึ่งข้าวเหนียวครับนี่เอาถือไว้ถือไว้ดู
ใช่ใช่
<laughs> นี่
นี่ ไม่ได้ขายของนะคะไม่ได้ขายของแค่บอกว่ามี
หวด ไว้นึ่ง หวดไว้นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็มีอันเนี้ยมีกระติบข้าวน้อยๆนี่
นี่เห็นไหมมีกระติกข้าวน้อยข้าวใหญ่เห็นไหม
แล้วก็มีอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยกระด้งปะ
กระด้ง
กระด้งกระด้งเอาไว้บิน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กระสือกระหัง
มีอันเดียวบินไม่ได้
นี่เอาไว้กระนี่
เป็นไง
ไว้ใส่ข้าวไว้ใส่ข้าว
คร บเซต
ครบเซตลูกอาหารอีสานชัดเจนนะฮะมีครบแหละพวกเนี้ยอาหารอีสานไว้นึ่งไว้นึ่ง
มีครบเซตเลย
ไว้นึ่งครับ มีครบมีครบ
แซ่บไปทุกวันแหละ
นี่อันนี้ก็มี
ครบมาก
อะไรเนี่ย
ครัวซอง
ครัวซองนะครับ
ฝรั่งก็มีอีสานก็มาเห็นไหม
นี่ ครัวซองเห็นไหมมีมาม่ายำยำนี่
ญี่ปุ่นเกาหลีก็มาเห็นไหม
มามีนี่ด้วยนี่ด้วย นี่ <laughs> อะไรเนี่ย พาทุกคนชมนี่ฮะทอดไก่ทอดไก่
แซ่บแน่นอน
เนี่ยบนครัวเรามีอันนี้ด้วยนะครับ เนี่ย มีพริกลาบ นี่มีพริกลาบด้วยแซ่บมากอะเนี่ยนะครับแซ่บมากๆ อ้าวใครเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ใคร ใคร ไปดูน้องทิวกัน น้องทิวเนี่ยพ่อมีอันนี้มาให้
มีอะไรมาให้
เนี่ยโอ้ยตู้เย็นดูคนตู้เย็นเรา อันนี้ไวน์มีไวน์ด้วยครับเนี่ย
เราต้อง ตุนไข่
ของกินเพียบ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
No ช็อกโกแลต
เนี่ยช็อกโกแลต
นะ
อร่อยตัวนี้อร่อย
เฮ้
นี่ปายทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ฮะ ดูอะไรนะ
ดูโทรทัศน์ ดูโทรทัศน์
จริงเหรอ
ดูแล้วค่ะ
กินข้าวกันหรือยังอ่ะ
ยัง
ยังเลย กินหรือยัง
ไม่
ทำไมต้องนั่งแบบนั้นอ่ะ ทำไมไม่นั่งตรงๆอ่ะทำไมต้องบิดตูดด้วย เด็กๆก็ดูละครกันครับเนี่ย
ไม่ใช่เลย
เขาเดินได้แล้วเหรอ เก่งจัง อันนี้ที่ทำงานโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะทำงาน ใกล้สุกหรือยัง
ยังเลย ยังไม่ได้ที่
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปแล้วถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องนี้เปิ้ลจะเป็นคนทำต่อไป ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ พอกัน